ปล่อย teaser ปล่อยอะไรกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับ The Conjuring Last Rites ครับผมที่จะเป็นภาคปิดตำนานของจักรวาล The Conjuring กันแบบจริงๆแล้วนะครับผมวันนี้เราจะมาคุยกันถึงอย่างนี้และเราจะมามีการเจาะเนื้อหาตัวอย่างของภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับผมอาจจะมีการเดาเดาเนื้อลงเนื้อเรื่องกันด้วยนะครับผมใครที่ไม่อยากดู spoil ไม่อยากจะรู้เนื้อเรื่องนะครับผมก็สามารถปิดไปก่อนเลยคลิปนี้ผมจะมาเดาเนื้อเรื่องเฉยๆนะไม่มีเนื้อหาการ spoil นะผมหรือถ้าไม่ตรงกับเนื้อหาอะไรก็ต้องขออภัยนะครับผมมาเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องนี้กันก่อน The Conjuring Last Rites พี่หรือชื่อภาษาไทยชื่อว่า The Conjuring พิธีกรรมครั้งสุดท้าย เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเอ็ดและลอเรนวอร์เรนนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตพูดคุยกันแบบสดๆเลยนะครับผมก็คลิปตอนที่ผม reaction ไปผมไม่ผมนึกชื่อผู้กำกับไม่ออกนะครับผมสรุปก็คือผู้กำกับเรื่องนี้ชื่อว่าไมเคิลชาเวสนะครับผมที่กำกับที่กำกับ The Nun สองอันแล้วก็ The Conjuring สามอ่ะไอ บงการมัจจุราชบงการอะไรสักอย่าง The Conjuring สามอ่ะนะครับประมาณนั้นนะที่พี่แกกำกับมานะผมก็ได้ไปไปไปนึกชื่อแกได้นะเพราะว่าตอนแรกนึกไม่ออกนึกไม่ออกนะครับผมมานะครับมาดูเนื้อเรื่องย่อกันก่อนเนื้อเนื้อเรื่องย่อของภาคนี้เกี่ยวกับนักสืบเรื่องเหนือธรรมชาติเอ็ดและลอเรนวอร์เรนรับมือกับคดีสุดท้ายอันน่าสยดสยองขวัญเกี่ยวข้องกับสิ่งมีชีวิตลึกลับที่พวกเขาต้องเผชิญหน้านะเนื้อเรื่องย่อมีแค่นี้นะอ่ะเราได้ดูในตัวอย่างกันแล้วว่ามีอะไรกันบ้างผมนะ reaction ไปแล้วนะจะได้เห็นว่าเรื่องนี้ปีศาจดูเห็นออกมานิดนึงมันจะดูเหมือนแบบอะไรแล้วก็มีของเล่นเด็กมีอะไรอย่างนี้ผมรู้สึกหลอนมากเลยนะในเรื่องฉากเรื่องอะไรอย่างนี้คือแกทำน่ากลัวมากเลยนะเรื่องเนี้ยแต่ผมอยากจะบอกว่าเราต้องอย่าคิดถึงเรื่องที่เกี่ยวกับเอาเขาเรียกว่าไงคือไมเคิลชาเวสแกเป็นคนกำกับเกี่ยวกับสายสืบสวนสอบสวนเก่งเราต้องเผื่อใจไว้นิดหน่อยว่าอาจจะไม่ได้หวือหวาเหมือนพวกเจมส์ฟรานที่อาจจะมีผีออกมาสะดุ้งตุ้งแช่มาบ่อยทีๆอย่างนั้นเราต้องหวังกันอีกนิดนึงว่าพี่ไมเคิลชาเวสแกเนี่ยเป็นชอบสายกำกับสืบสวนสอบสวนอยู่แล้วเราก็ต้องดูให้ให้มันหวังกันบ้างนะเราไม่ได้ไปแบบไปคาดหวังกันแบบนู้นเลยนะแต่ผมอยากจะบอกว่าตอน The Nun The Nun สองที่ผมได้เข้าไปดูนะอันนั้นไมเคิลชาเวสแกกำกับอ่ะมันมีรอยต่อมาถึง The Conjuring อยู่เพราะว่าช่วงตอนที่อันอันนี้ผม spoil The Nun สองนะคือตอน The Nun สองอ่ะมันมีรอยต่อตอน end credit ตอนตอนตอนหนึ่งว่ามันมีสายโทรมาหา เอ็ดและลอเรนวอร์เรนบอกว่าเหมือนเหมือนมีเหมือนมีคนโดนผีเข้าหรืออะไรสักอย่างอ่ะ อันนั้นก็นานแล้วนะ มันมันแบบมันมีคนโทรมา แล้วทีนี้เอ็ดและเอ็ดก็รับเอ็ดเอ็ดเอ็ดรับปุ๊บ แล้วมันก็แบบเหมือนเหมือนแบบว่าเหมือนมันจะทิ้งรอยต่อว่าภาคสี่ต้องมาแน่นอน และผมคิดว่า The Nun สองน่าจะมีจุดที่เชื่อมแน่นอนหรือเปล่า แต่ผมคิดว่า end credit อันนั้นอ่ะสำคัญกับเรื่องนี้มากเลย เพราะว่ามันเป็นเหมือนจุดเชื่อมมาภาคนี้แน่นอนนะครับผม ก็น่าดูมากครับผม และผมไม่รู้ว่า The Conjuring เขามีตั้งแต่ภาคแล้วนะ แต่เรื่องนี้มี IMAX ด้วยโหไม่รู้ว่าความน่าตื่นตา แต่แต่ตอน The Nun สองมันก็มี IMAX นะผมจำได้ The Nun สองมันมี IMAX with Laser อะไร IMAX Laser เลยนะ ตอนตอน The Nun สองผมก็เห็นว่ามันมี IMAX with Laser นะ อันนี้ The Conjuring Last Rites ก็มี IMAX with Laser เหมือนกัน จอน่าจะโหผีแบบโผล่มาน่ากลัวน่ากลัวแน่นอนเดี๋ยว เราจะไปดูตัวอย่างกันอีกครั้งหนึ่งครับ มา เราจะมาเจาะตัวอย่างกันอีกนิดนึงแล้วกัน ก่อนเราจะจากกันนะครับ วันนี้คลิปนี้เป็นคลิปการเจาะตัวอย่างนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเปิดตัวอย่างสักก่อนนะครับอ่าแป๊บนึงครับ ตอนนี้นะครับเราก็จะบอกว่าตอนนี้ผมนั่งนั่งตัดนั่งทำคลิปก็เรียวๆกันอย่างนี้เลยนะ อ่ามา เห็นเรียบร้อยนะ ปรับมุมกล้องมุมกล้องกันก่อนมา เราจะให้เปิดฉากมาเป็นบ้านของวอลเลนนะผมเป็นบ้านของเอ็ดและลอเรนวอลเลนนะ บ้านหลังนี้เลยนะครับวอลเลนแต่ภาพไม่ชัดเลยอะภาพไม่ชัดเลยอะเราไปดูใน YouTube ไหมผมว่าเราไปดูใน YouTube ดีกว่าวะในนี้ค่อยไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เลยนะครับ เราจะไปดูใน YouTube แล้วกันผมมี YouTube อยู่โอเค อันนี้เราเรามาดูใน YouTube แล้วกันนะ YouTube จะชัดหน่อยนะอ่าเดี๋ยวปิดโปสเตอร์ไปก่อน มามาดูกันครับ เนื้อเรื่องตอนแรกจะเปิดมาที่บ้านของวอลเลนก็คือบ้านของนักสองคู่รักนักปราบผีนี่แหละนะครับ เป็นบ้านของนี้ เหมือนจะมีคนมาอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนนะครับ บ้านของวอลเลนก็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 ตอน end credit จบเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนั้นสองก็มันเป็นบ้านกล่องจดหมายตรงนี้แหละที่เราได้เห็นกันนะเนาะมาวอลเลน
Don't touch anything.
แล้วก็มีเสียงเหมือน ให้ผมเดาไหมน่าจะเอ็ดพูด บอกว่าอย่าแตะต้องอะไรทั้งนั้นนะผมผมคิดว่าน่าจะเอ็ดพูดว่ะเนาะเออเพราะว่าน้ำเสียงดูเป็นผู้ชายแล้วก็แบบนะผมคิดว่าเอ็ดพูดนะเรื่องนี้อ่ะไอฉากที่เขาบอกว่าอย่าแตะต้องอะไร น่าจะเป็นคนที่มาตำรวจไม่น่าใช่ หรืออาจจะเป็นคนที่มาเคสนี้หรือเปล่านะเดี๋ยวเราต้องดู
Everything you see in here is either haunted Cursed, or been used in some sort of
เขาบอกว่า ทุกอย่างที่คุณได้เห็นเนี่ย มันเป็นสิ่งของที่โดนโดนเข้าสิง หรือถูกใช้ประกอบพิธีกรรมบางอย่าง
ritualistic practice.
อืม
Nothing's a toy.
ไม่มีอะไรเป็นของเล่นนะครับ
Not even the toys.
เราก็จะเห็นแอนนาเบลนะ อ่า นิวไลน์ ซีนีม่า นะ ตัดมาฉากนี้ เป็นฉากที่พี่เอสกับพี่ลอเรน อ่า เอสและลอเรนวอร์เรนเนี่ย เขาเหมือน เหมือนเจอ เหมือน เหมือนเป็นฝูงชนตำรวจ เหมือนเป็น ถ้าให้ผมเดานะ น่าจะเป็นเหตุการณ์ฆาตกรรม แต่น่าจะมีผีด้วย เพราะว่าถ้าปกติฆาตกรรมปกติมันก็ไม่อะไรแต่บางเรื่องนะ บางฆามันก็ฆาตกรรมโดยผีบงการ อย่าง อย่างอีภาคก่อนหน้านี้ก็อันนั้นก็ปีศาจบงการ มัจจุราชบงการนะ เรื่องนี้ก็น่าจะเป็นมีการเหตุการณ์ฆาตกรรมและมีแฝงนัยยะผีด้วยนะ นี่ แล้วก็เป็นหน้าของ รอเรน วอร์เรน นะครับฉากนี้ โอ้โห
How many
นี่ครับ พวกคุณเคยทำมากี่คดีแล้ว มีเสียงน่าจะนักข่าวถามนะ
cases you guys had?
นักข่าวหรือตำรวจถาม
Cases.
คดี อ่า แล้วเป็นอันนี้เป็นเทป เหมือนเขาฟังเทป
My name is Ed Warren, here with my wife Lorraine. Maybe a thousand.
แล้วก็ตัดมานี่ครับ อ้างอิงจากคดีจริงของเอ็ดและลอเรนวอร์เรน จริง เห็นไหม คดีจริงนะ เพราะว่าเอาจริงๆนะ ทุกภาคของ The Conjuring มันก็สร้างจากคดีจริง และคดีสุดท้ายเนี่ย มัน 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 มันจะเกี่ยวกับอะไรเนี่ย เราก็ต้องไปดูนะ เอาจริงๆผม ผมไม่สามารถคาดเดาได้นะ
Every case is different.
แต่ละคดีมันต่างกัน
Every family's different.
เอ็ดพูดนะ แล้ว <coughs> นั่งนั่งกัน
Once we start, there's no going back.
อยู่ นั่งนั่งกันอยู่อยู่ดีไฟร่วงลงมาเว้ย เนี่ย น่ากลัวอยู่ แล้ววิ่งออกมา
Once we start.
ไอฉากไฟร่วงลงมา น่าจะเป็น ถ้าให้ผมเดานะ น่าจะเป็นฉากที่ <coughs> เอ็ดมา เอ็ดมาอยู่ในบ้าน เอ็ดและลอเรนวอร์เรน มาอยู่ในบ้านของคนที่มาแจ้งเคสนี้ว่ามีผีเล่าเรื่องกำลังเหมือนเล่าเรื่องกันอยู่แล้วอยู่ดีไฟน่าจะร่วงลงมา หรือผีน่าจะทำ น่าจะประมาณนี้ว่ะ เพราะว่ามันดู มันดู มันดูแบบ ดูด้วย dialogue ด้วยอะไร คือมันน่ากลัวนะ
Different.
น่ะ แล้วก็มีเหมือนคนนี้ ไม่แน่ ไม่น่าใช่ลูกสาวนะ เพราะลูกสาวแก ปัจจุบันน่า น่าจะนี้แล้ว ไม่ ไม่น่าใช่ลูกสาวแกอะ น่าจะเป็นคนในเคสนี้แหละ เนี่ย เราจะเห็นว่ามีมืออยู่ข้างหลังเลยนะ เห็นไหม เห็นไหม เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวให้ดูอีกรอบนึง เดี๋ยวให้ดูอีกรอบ นึง
Every family's different.
มือผี มือผีแน่นอน น่ากลัวนะ แล้วก็แบบนั่งๆกันอยู่ไฟร่วงลงมา
Once we start, there's no going back.
อืม มาเจออีกพวกตุ๊กตาอีกแล้ว ตุ๊กตาผีสิงอีกแล้วครับ รอบนี้มันร้องแม่จ๋าแม่จ๋า แล้ว เด็กเจอด้วยนะ
Anything can
น้องๆเจอ อ่ะอย่างเงี้ยเราเราจะเราจะพูดก็ไม่ได้หรอก เพราะว่าในจักรวาลนี้นะ สิ่งสำคัญในจักรวาลของ The Conjuring เกือบทุกภาค หรือจะจะเป็นภาคแยกแฟรนไชส์อะไรต่างๆนานา มีภาคแยกภาคเดี่ยวภาคอะไร มันจะต้องมีฉากที่เด็กเจอผีเว้ย แล้วเราก็จะรู้สึกกลัวมากๆเลย อย่าง Annabelle Annabelle ภาคภาคอะไรอะ มันจะมีละมันรี Annabelle ภาคปี สองพันสิบเจ็ดอะที่เด็กเขาอยากรู้อยากเห็นไปเปิดตู้อะไรอย่างงี้แล้วมันเป็นภาคก่อนอะ ไม่ใช่ Annabelle Come Home Annabelle ภาค สองพันสิบเจ็ด นะครับ มันจะมีอยู่มันมีหลายภาคมาก เดี๋ยวขออนุญาตนะ ขออนุญาตแป๊บนึง คือคืออย่างนี้เราเราจะต้อง search หา Annabelle กัน Annabelle Annabelle สองพันสิบเจ็ด กำเนิดตุ๊กตาผี นี่ครับ ภาคเนี้ย ภาคเนี้ย Annabelle กำเนิดตุ๊กตาผีเนี่ย เราอยากจะบอกว่า นักแสดงมีแต่นักแสดงเด็กเด็กเด็กๆทั้งนั้นเลย เพราะว่าด้วยความที่กลิ่นอายในจักรวาล The Conjuring หรือจักรวาลเนี้ย มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันมันมันเป็นสิ่งสำคัญที่มันจะต้องมีเด็กอยู่ในเรื่องอ่ะ และเรื่องเนี้ย มีเด็กและเด็กด้วยความที่เด็กเจอผีมันก็น่ากลัวแล้วนะ ผมก็รู้สึกกลัวมากเลยนะ
Can happen.
ลุกอย่างนี้เลยเหรอวะ เด็กคนนี้น้องคนนี้น่าจะน้องคนนี้น่าจะเป็นคนที่อยู่ในเคสที่เอ็ดและลอเรนกำลังจะไปไขเนี่ยแหละนะ ผมว่าใช่ หน้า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 เหมือนแบบยายแก่ๆเลยอะ อุ๊ยน่ากลัว แต่แต่เฟรมเฟรมมันเฟรมมันนิดเดียวเองนะเฟรมเฟรมมันแบบ เฟรมมันมันมันนิดเดียวอะ เหมือนเหมือนเป็นนักผีผีตัวใหม่เหรอวะ น่ากลัวนะน่าคือคือคือถ้าเป็นตัวใหม่จริง น่าจะจักรวาลเนี้ยน่าจะน่า หลอนวะ
And most likely anything will.
เทป กันยายนนี้ ต่อมาครับ อันนี้เดาไม่ยากเลย เอ็ดและลอเรนวอร์เรนไปออกรายการทอล์กโชว์เพื่อที่จะคุยเรื่องเกี่ยวกับผี มันมันก็Late Night with the Devil ป่ะวะนะครับ <laughs> ก็ไม่แน่นะครับ กลายไปออกรายการทอล์กโชว์ เนี่ย อีของเล่นพวกนี้ผมยังกลัวเลยอ่ะ อีอีพวกอีพวกแบบ กล่องเสียงกล่องดนตรีหูน่ากลัว แล้วมีพวกม้าหมุนดนตรีแบบมีเสียงอ่ะ โคตรกลัวเลยพวกโคตรเกลียดเลยพวกเนี้ย เฮ้ย เฮ้ยอันอันอันนี้มีมีมีข้อสงสัยอยู่ เหมือนเป็นอยู่ในลิฟต์หรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละ มีกระจกมีอะไร เหมือนใส่ชุดแต่งงานชุด ชุดราตรีชุดแต่งงานมากกว่านะอันเนี้ย
Yeah.
แล้วใครด้วย น่าจะเป็นคนในเคสนี่แหละ เราไม่ยากหรอก ลอยตัวลอยตัว เฮ้ย ผีเหรอวะ
Something's changed.
มีบางอย่างเปลี่ยนไป เดี๋ยวนะมันมีเฟรมหนึ่งน่าน่าสนใจ เฟรมนี้ เหมือนจะอยู่ในรถและโดนเผาไหม้ปะ แอนนาเบลมา เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย เอาแล้วว่า เด็ก จะมีเด็กด้วยแล้วก็แบบ มันมันมันน่าจะโดนอะไรสักอย่างโดนลักพาตัวหรือโดนอะไรแน่นอนว่ะ มีฉากเชือกหลุด คิดว่าน่าจะ ดูยากนะ คิดว่าน่าจะเป็น คนที่เจอผีแหละ และโดนโดนโดนไปห้อยห้อยคอแล้วโดนโดนเขาแบบตัดเชือกออกมา แล้วลอเรนวอร์เรนทำอะไรอ่ะ ค้นหาว่า หูฉากนี้น่ากลัว เราได้เห็นฉากนี้คือช็อตนี้มีเด็ก มีเหมือน คนคนที่โตอ่ะ ทำไมคดีนี้ ตัดมาที่งานศพ มีฉากงานศพด้วย อันนี้เดาไม่ง่าย เดาไม่ยากเหมือนกันว่า เอส คือผมเดาว่าระหว่างที่แกกำลังรับทำเคสนี้อยู่ รับทำคดีนี้อยู่ น่าจะต้องมีคนตายเว้ย แล้วก็แบบ ระหว่างเคสก็มางานกันก่อนอะน่ากลัวแล้วก็แบบเหมือน หน้าเขาเหมือนแบบ เหมือนเหมือนเหมือนแบบว่าจะต้องแบบไปไล่ผีไล่อะไรแล้วมั้งเนี่ย จึงเป็นคดีสุดท้ายของพวกเขา มีคนโดนห้อยคอ นี่แหละครับ ลอเรนวอร์เรนจะเจอผีอะไร เป็นเหมือนตุ๊กตาครับฉากนี้ เฮ้ย ถือว่าหลอนเลย ถือว่าหลอนนะ กลัวกลัว ถือว่าเอาเอาเรื่องอยู่นะ แล้วก็หลอนนะนะ
Nothing's a toy.
สำหรับสำหรับคลิปนี้เราได้รีได้ได้ดูได้ชมไปแล้วสำหรับไปเจาะลึกตัวอย่างมาแล้วว่ามีอะไรบ้าง ผมอาจจะเดาเดาคืออย่างเงี้ยว่าผมอ่ะอาจจะเป็นคนที่เดาเนื้อเรื่องเดาเนื้อหาไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะก็เดาผิดเดามั่วแล้วเราเดาถูกเราผิดแล้วก็ขอขออภัยจริงๆนะครับ แต่ผมเดาเอาที่ความแค่แค่ความรู้สึกส่วนตัวผมแล้วผมเดาว่าอันน่ะอันไหนที่มันเป็นจริงไม่เป็นจริงอันไหนเราจะมาคุยกันได้ยังไงก็ต้องไปรอดูในโรงภาพยนตร์จริงๆครับ เรื่องนี้น่ากลัวมากโคตรน่ากลัวเลยเอาเอาจริงในความรู้สึกส่วนตัวผมกลัวผมหลอนมากเลยนะครับ เราเราเดาแค่หนึ่งเรื่องนี้มีเด็กที่จะต้องเจอกับอะไรยังไงสองมีคนตายในระหว่างที่เอ็ดและลอเรนกำลังทำเคสนี้สามมีผียายแก่คนหนึ่งที่น่าจะเป็นตัวสำคัญ และมันก็มีอีกตัวหนึ่งที่คล้ายๆเหมือนชุดชาวสวนชาวไร่อ่ะไม่แน่ว่าอาจจะเป็นคนที่ฆ่าครอบครัวนี้ก็ได้ หรืออาจจะเป็นคนที่โดนผีเข้าบงการเพื่อที่จะฆ่าไอ้ครอบครัวนี้แม่งก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นอย่าเชื่อผมเพียงคนเดียวครับ พิสูจน์ด้วยตาคนเองครับสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นรอดูในโรงภาพยนตร์ดีกว่ากันยายนนี้ในโรงภาพยนตร์ครับ สวัสดีครับ